สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของดาวโจนส์ VIP นะคะ ประจำวันที่ 28 กับ 29 เนาะ2โจร2ดาวโจนส์วันนี้ คำเตือนไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะสำหรับ VIP ตัวเด่นก็คือ 3 กับ 8 กับ 6 1 กับ 3 นะคะ 80 81 83 84 86 60 61 63 65 68 381 815 693 แล้วก็ 360 นะ8118 8338 8668 1661 นะ ต่อไปเป็นดาวโจนส์1 กับ 5 2 กับ 4 1 0 1 1 1 1 2 1 4 1 5 1 7 1 9 5 0 5 1 5 2 5 3 5 4 5 5 5 7 5 9 นะ 3 ตัวก็ 1 4 2 2 5 1 4 5 1หรือจะจับคู่ซื้อก็ 1 2 2 1 1 5 5 1 1 4 4 1 4 2 2 4 เนาะก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ อย่าลืมจับคู่ซื้อด้วยกันเด้อ บางทีมันก็จะสลับกันออกเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้กับช่องวุ้นเส้นพารวยนะ เฮงเฮงรวยรวยปังปังทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ